อันนี้มันมันเหมือนอีกมีอีกปัญหาอ <C> e <ck> ีกบุรพัฒน์ที่จริงๆ <C> e <ck> มันน่าจะเป็นปัญหาต่อเนื่องมากกว่า <C> e <ck> จากจากสภาพเศรษฐกิจด้วยจากโควิดรอบแรกด้วยคือเรื่องของปัญหาแรงงานการตกงานการว่าเขาบอกเด็กจบใหม่ล่าสุดปริญญาตรีเนี่ย <C> e <ck> โอ้ตกงานเป็นล้านเลยนะคืออ <C> e <ck> อฟฟิศหรือว่าบริษัทต,ต่างๆก็ไม่กล้าที่จะจับเข้าทำงานเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จากนี้ไปถึงอนาคตเนี่ยมันจะจบเมื่อไหร่ใช่ไหมดังนั้นเนี่ย คนที่ตกรอบแรกตั้งแต่โควิดรอบแรกเนี่ย<ม>ยังไม่มีงานทำอันนั้นราการที่หนึ่งนะนั่งกลุ่มนั่งกลุ่มที่หนึ่งยังเตะฝุ่นรอกันอยู่ <c oughs> นั่งกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เพิ่งจบเพิ่งจบเพิ่งจบมาอ่านี่ก็ไม่มีใช่เออนะฮะเราก็เลยข้องใจเลยนําปัญหานี้เนี่ยไปถาม,ถามท่านรัฐมนตรีแรงงานเลยครับสรุปว่าเนี่ยไอตัวเลขสถิติที่มันออกมาล่าสุดเนี่ย มันมันยังไงกันแน่นะครับแล,แล้วแล้วตลาดแรงงานไทยเนี่ยมันจะมีพอหรือเปล่าหรือมันจะเป็นสภาวะอย่างนี้ไปตลอดนั่นเรื่องที่1นนะฮะเรื่องที่2ที่เราเอาไปถามคือเงินเนี่ยเงินชดเชยเนี่ยในส่วนของคนแรงงานที่ต้องตกงานเนี่ยเงินชดเชยมีพอหรือเปล่าประกันสังคมประกันสังคมแล้วก็คนที่อยู่นอกระบบด้วยเพราะถ้าจําได้รอบแรกมันมีปัญหานะ,ะที่ตอนนั้นต้องไปร้องเรียนกันหน้ากระทรวงเลยเนี่ยคือล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งมีออใช่ไหม หลายๆท่านไปรวมตัวกันประท้วงหน้าทำนี่อ,อ่บบอกว่าเฮ้ยเงินที่สะสมชราภาพเนี่ยออกมาใช้ก่อนได้ไหม <S <S 2> <S 2> ทำไมมันช้าเลยเกินอ,อ,อะไรลสักงอย่างานี้เราก็เลยนำคำถามเรานี้นะฮะวันนี้มีโอกาสคุณไอซ์ปัชญยาไปเจอท่านรัฐมนตรีแรงงานคุณสุชาติชมกิ่นนะครับก็เลยนำคำถามหลักๆนี่แหละไปถามท่านว่าสรุปเนี่ยประเด็นที่เขาคุยกันเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังดูจากปากของรัฐมนตรีแรงงานครับในส่วนของกระทรวงแรงงานทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเกี่ยวกับคนว่างงานตกงาน เราจะไม่ไปรบกวนโงมันรัฐบาลเลยสักครั้งหนึ่งนะครับเรารบกวนรัฐบาลอยู่เรื่องเดียวคือเมื่ออดีตมีรัฐบาลก่อนหน้านี้หลายรัฐบาลที่ไม่ได้ส่งเงินสมทบในส่วนที่รัฐบาลต้องให้ครั้งกองทุนอยู่8 0ดหมื่นวล้านวันนี้รัฐบาลโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านได้ออกในเรื่องของ ระเบียบมาแล้วว่าต้องชดใช้อาชดค,คืนให้กับกองทุนเนี่ยคืนมาปีละหมื่นกว่าล้านแนละ้วตรงส่วนเนี้ก็ถือว่าประกรันสังคมหรือกระทรวงแรงงานโดยสํานักง,งานาระกันคมเนี่ยก็ก็ต้องถือว่ารัฐบาลเนี่ยรัฐบาลของท่านนายกรลฐมตีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้กองทุนประกรันคม8ปดหมื่นกว่าล้านในส่วนนี้เงินก็เริ่มกลับเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเงินที่เรามีอยู่กองทุนประกรันคมเนี่ยเราไปลงทุนมีดอกมีผลอยู่นะครับ พอมีดอกมีผลปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงดูไม่ใช่เลี้ยงดูเราสามารถที่จะดูแลกองทุนดูแลกองทุนว่างงานดูแลพี่น้องผู้ประกันตนที่ว่างงานเราดูแลเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเก้าแสนห้าหมื่นกว่าคนเนี่ยเราก็ใช้เงินของเราเองของกองทุนระกนสังคมเองนะครับใช้ไปหมื่นกว่าล้านช่วงเกิดโควิดวันนี้เราลดตั้งแต่เกิดโควิดมาเนี่ยเราลดเงินสมทบนายจ้างลูกจ้างตลอดเพื่อให้ในายจ้าง พยุงการจ้างงานให้ลูกจ้างมีรายจ่ายที่น้อยลงมีไรายได้จากเคยจ่ายเจรอยสิบจ่ายสาม4้อยสี่ยสิบยังเหลือเงินไปซื้อข้าวตรงส่วนนี้เราช่วยทั้งสองขาขายนจ้างลูกจ้างวันนี้พอเกิดโควิดสิ่งแรกที่เรานึกถึงแล้วเป็นห่วงที่สุดคือเงินเยียวยายที่เราเคยเยียวยายเนี่ยมันหมดหมดระยะเวลาไปเมื่อวันที่สาสิบเอ็ดสิงหาแล้วแต่วันที่เราเจอเหตุการณ์ที่สมุทรสาครเนี่ย เมื่อคืนวันเสาร์ที่สิบเก้าธันวาพอเรารู้เหตุการณ์เรื่องนี้วันอาทิตย์เราประชุมนอกรอบผู้หารวันจันทร์เราประชุมบอร์ดประกันสังคมวันอังคารเราเสนอคลอรมเพื่อออกกฎกระทรวงเยียวยาช่วยเหลือเยียวยาผู้ใช้แรงงาน50%จากโรคระบาดเรารอไว้เลยแล้ววันนี้เราเช็คจากพื้นที่แล้วเนี่ยพื้นที่ที่โดยโดยคณะกรรมการควบคุมโรค สั่งให้กิจการบางอย่างต้องหยุดเพื่อควบคุมโรคเนี่ยบางจังหวัด28จังหวัดตอนนี้เราเช็คมาแล้วเนี่ยมีอยู่มาสัก6,000ประมาณ6,000กว่ากิจการที่จะต้องหยุดตามคำสั่งนะครับมีผู้ประกันตนที่จะต้องเข้าเกณฑ์นเนี่ยอีกประมาณแสนกว่าลายตอนนี้นะครับเม็ดเงินที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยเราเพียงพอแล้วตอนนี้ถ้าเกิดมีแค่ตรงนี้เราก็ต้องจ่ายอยู่มาณ2,000วล้านแล้วตอนนี้นะครับ เราเตียมไม้หมดแล้วแล้วเม็ดเงินก้อนนี้เรามีอยู่แสนเหลืออยู่แสนห้าหมื่นล้านกองทุนการว่างงานนะครับแต่กองทุนกัรสังคมเนี่ยส่วนที่ลงทุนที่มีดอกมีผลเนี่ยนั่นอีก,กองอีก,กองหนึ่งกองกองทุนสังคมมีจริงๆแล้สองสองจุดสองล้านล้านสองจุดสองล้านล้านบาทแต่ถามว่าอยู่ในกองทุนว่างงานกองทุนว่างงานอยู่ประมาณแสนห้าหมื่นล้านสําหรับคนว่างงานเราเพียงพออยู่แล้วส่วนที่เหลือเราไปลงทุนในส่วนในส่วนของของ แต่เป็นตาสารอะไรต่างๆเพื่อเอาดอกผลมามาแตกให้เป็นค่ารักษานี่คือสิ่งที่เราวังบริหารอยู่นี่แหละฮะก็ยังมีเงินอยู่ในส่วนของกองทุนว่างงาน1 5 0 0 0 0ส้าหมื่ล้านบาทบนะส่วนกองทุนประกันสังคมเนี่ย2.2ล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นมีเงินเพียงพอในการชดเชยนี่ที่แรงงานบอกนะคือคนเนี่ยกังวลคนเนี่ยกังวลว่างเงินเนี่ยที่ท่านบอกมันมีเป็นหลักร้านๆเนี่ยแล้วมันก็เกิดคำถามไง มีแต่ทําไมเอาออกมาใช้ยากเหลือเกินทําไมไม่เอาออกมาใช้มันเป็นกระบวนการในการนํามาใช้อคือเงินทุกคนน่าจะโอเคมีเงินมีแต่ว่าไอกระบวนการนําเงินที่มีเนี่ยทำไมมาช้าเลอเกินคือคุคือแลบานมีเงินไม่ไม่ไม่ผิดนะแล้วก็คนก็รู้โอเคแต่ว่าเอามาใช้ชดเชยเขายังไงทำามันนานนะต้องรอกันคือคนที่เป็นลูกจ้างรายวันเนี่ย วันเดียวเขาไม่มีเงินรายได้เนี่ยเขาไม่มีกินแล้วนะใช่สามร้อยอ่ะใช่ก็หาไปแล้วคือทุกคนไม่ใช่จะมีเงินเก็บคนละห้าพันคนละหมื่นทุกคนนะฮะใช่ไหมทุกคนก็กินกันรายวันส่วนใหญ่ชื่นอมรับนี่นะนี่ก็เป็นคําชี้แจงนะครับจากทฐมนตรจีกระทรวงแรงงานที่ก็ออกมาพูดในประเด็นนี้วันนี้นะครับดูจบแล้วหากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเราอยากให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมกันสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิก YouTube มัชชนทีวีกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube มัชชนทีวีเป็นของทุกคนครับ